สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ๋อยจะมาทำ ผัด กะเพราหมู ไข่ดาว เป็นอาหารกลางวันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันหรือเปล่า เดี๋ยว ทอดไข่ก่อนไข่ดาว พี่อ๋อยจะทอดไข่ดาวก่อนนะ ค่อยๆทอด อาหารกลางวัน ที่บ้านพี่อ๋อยเที่ยงครึ่งพอดี ทอดทีละใบ ช่วงนี้อากาศที่นี่ก็เริ่มเย็นแล้ว เนาะ อากาศเริ่มเย็น ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เนี่ย คือ วันนี้อยากจะกินแบบมีเผ็ดๆนิดนึงอ่ะ พอดีพี่อ๋อยมีหมูสับ นะ มีหมูสับก็เลยว่าเอ๊ะจะทำ แล้วก็มีใบโหระพา แต่บางใบกะเพราอ่ะที่นี่มันหายาก เราจะใส่เป็นใบโหระพาก็ได้นะ คือเราก็เอาแบบว่าของที่เรามีอ่ะ ใช้ได้อยู่ นะ คือ แล้วก็หุงข้าว ทานข้าวกล้อง อาหารกลางวันพอดี สามีเขาก็อยากทานด้วย เป็นคล้ายๆกับว่าเนี่ยข้าว เหมือน กะเพราหมูไข่ดาวนั่นแหละ นะ อาหารกลางวัน เดี๋ยวพี่อ๋อยก็ ทอดไข่ไว้ก่อน เป็น อยู่ที่นี่นะ เราหาทานได้อย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ เพราะว่าที่พี่อ๋อยอยู่เนี่ย คือมันจะเป็นแบบ ต่างรัฐนิดนึง แต่อย่างน้อยๆก็ยัง มีตลาดที่เราให้ซื้อ ข้าวของเครื่องใช้แบบว่า ขาดเหลืออะไรน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังพอมีอยู่ เราก็ยังโอเคเนาะ อย่าง ใบพวกผักสดอะไรอย่างเงี้ย ก็มี เดี๋ยวพี่อ๋อยจะทอดไข่ไว้ก่อนนะเนี่ยทอดทีละใบพอดี วันนี้นึกอยากจะกินมีไข่ดาวราด อยู่ข้างบนด้วย ก็เลย ทำคลิปให้น้องๆดู ทางเมืองไทยก็คงหลังเที่ยงคืนแล้ว ใช่ไหม พอดี เพราะว่าเวลามันจะต่างกันมากเลย อันนี้พี่อ๋อยอยู่ในโซนของอเมริกานะ แล้วก็อเมริกานี่มันก็ใหญ่ มันก็จะมีเวลาก็จะต่างกันด้วยนะ โซนจากบ้านพี่อ๋อยเนี่ยจะคือ ถ้าเมืองไทยเที่ยงคืนครึ่ง ตอนนี้บ้านพี่อ๋อยก็ประมาณเที่ยงครึ่งกลางวัน แต่เดี๋ยวเดือนหน้า เขาจะเปลี่ยนเวลาให้มันช้าลง เพราะว่า หน้าหนาว คือเวลาจะเริ่มช้าลงก็จะลดเวลาลงไป1 ชั่วโมง เราก็จะห่างจาก เมืองไทย 13 ชั่วโมง นะเนี่ย แต่ตอนนี้ยัง12 ชั่วโมงอยู่ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้โควิดมันก็ยังไม่หายขาดกันเนาะ นั่นน่ะไปไหนมาไหนก็ ระวังตัวนิดนึง บางทีเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราก็โอ้ อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ไปไหนมาไหนเราก็ยัง โอเคกันอยู่เดี๋ยวนี้นะ คน หากินยาก หากินลำบาก เราก็เลยโอ้ตาย อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลตัวเองอ่ะดีที่สุดนะ ดูแลตัวเอง เป็น คนรับผิดชอบในสังคมด้วยนะ บ้านเมืองเรา พี่อ๋อยถึงจะมาอยู่ที่นี่นะ พี่อ๋อยก็ยัง ไม่ใช่ว่าลืมบ้านเรานะ พี่อ๋อยยิ่งรักบ้านเรามากกว่า มากมากขึ้นตั้งเยอะนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวพี่อ๋อยจะเอาน้ำมันออกนิดนึง รู้สึกว่ามันจะเยอะไป เดี๋ยวมันจะ มันเกินไป โอเค เอาออกละ ตอนนี้ก็จะเริ่มผัด เลยนะ ดีเนี่ย เดี๋ยวเอาไข่วางไว้ก่อน ก็จะใส่ ตำกระเทียมกับพริกเนี่ย ตำกระเทียมกับพริก วันนี้นึกอยากกินแบบออกเผ็ดๆให้มันมี energy นิดนึงบางทีถ้าเราแบบอากาศมันเย็นไง แล้วก็มันก็จะ อุณหภูมิอ่ะ เห็นไหม ก็จะใส่ เนี่ย รู้สึกจะมีพริกเป็นเม็ดก็มี ยังบดไม่นั่นเลยแต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ย เห็นไหม คือ ผัดให้พริกกับกระเทียม พี่อ๋อยว่าทุกคนก็คงผัดได้แหละนะแต่เวลาพี่อ๋อยนำเสนอแบบว่าบอกให้น้องๆดูคือเวลาเรา ของแต่ละคนจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ เนาะเราก็ทำตามที่เรา โอเค เดี๋ยวพอเนี่ยพอผัดนั่นละอันนี้คือเป็นหมูบดเนี่ยหมูบด พี่อ๋อยจะเอาหมูบดใส่ลงไปแล้วนะ วันนี้เป็นกะเพราหมู กะเพราหมูวันนี้เป็นกะเพราหมู เดี๋ยว จะ เปลี่ยนทัพพีนิดนึงเพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดพี่อ๋อยอ่ะ ไม่ค่อยถนัดทัพพีไอ้นั่นอ่ะ พี่อ๋อยต้องแบบอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย ถ้าเราผัดเป็นแบบกระทะร้อนนะมันก็จะแบบว่าฟินแบบว่ากลิ่นไม่ไหม้ไงเวลาเราไปซื้อเขาอ่ะเขาจะผัดแบบกระทะ ผัดแบบว่าไฟแรงๆอ่ะ ใช่ไหม อันนี้เราผัดกินที่บ้านก็ นี่แหละ เนี่ยตามนี้เลย วันนี้จะเผ็ดออกแบบว่าเผ็ดนิดนึงบางทีเราก็นึกอยากกินเผ็ดนะพี่อ๋อยอะ เป็นคนไม่ทานเผ็ดก็จริงนะแต่บางทีแบบว่าเรา อยากกินให้มันแบบโอ้ ให้มันซีดให้มันแบบน้ำหูน้ำตาออกหน่อยบางทีเหงื่อ ไม่ค่อยออกนะอยู่ที่เนี่ย แบบ ไม่เหมือนบ้านเรานะโอ้โหเหงื่อไหลใครย้อยเลยแหละ ใช่ไหม เนี่ยผัดให้มัน ให้หมูสุก หน่อยนึงแล้วก็ปรุงเครื่อง โอ้โหมีพริกแล้วจะเริ่มฉุนแล้วนะเนี่ยพี่อ๋อย ถ้าใครว่างๆก็แวะเข้ามาทักทายพี่อ๋อยได้นะ พี่อ๋อยมีช่องอยู่ก็จริงแต่เราก็ไม่ได้ไป สร้างรายได้อะไรหรอกคือทำไว้ เนาะ แต่ก็ว่าอนาคตเราก็ไม่แน่หรอก อะไรประมาณนี้แหละ คือ เพราะว่าบางทีพี่อ๋อยก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกเนาะ เพราะว่าบางทีถ้าเราเข้าไปในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยงานเราต้องไปช่วยสามีดูแล ที่ทางอะไรเงี้ยช่วงนี้เขาก็เก็บเกี่ยวข้าวโพดกันหมดละ บางที่เขาก็ ต้องเก็บเกี่ยวให้มันก่อนที่สโนจะลงอ่ะ เนี่ยพอผัดหมูประมาณเสร็จประมาณนี้เราก็ปรุงเครื่องได้เลย โอเคนะ ซีอิ๊วขาวนะเหมือนเดิม วันนี้พี่อ๋อยรู้สึกเจ็บๆมืออ่ะ ซีอิ๊วขาวนะ เอารสแบบ โอเคปานกลางก่อนนะแล้วชิมแล้วค่อยปรุงค่อยปรุงอีกทีหนึ่งน้ำมันหอย ถ้าเราทำประจำนี่เราก็จะกะถูกว่าโอเคยังไงแล้วก็ ผงรสดี ผงรสดี ใส่พริกไทยดำนิดนึง ทานพริกไทยดำเนี่ยดีนะมันช่วย ร่างกายเราได้ น้ำตาลนิดนึง พี่อ๋อยคนก่อน เห็นไหมมันก็จะประมาณหนึ่ง เนี่ย เริ่มฉุนแล้วพี่อ๋อย คือ เราไม่ค่อยทานเผ็ดบ่อยไง บางคนนี่ทานรสจัดพอเราอายุมากแล้วอะทานรสจัดมากๆมันก็จะไม่ค่อยดีกับลำไส้นะ ตอนเราเด็กๆเนี่ยโอ้อยากกินอะไรก็กินไปเลย ใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเอา เราไม่มีใบกะเพรานะแต่เราใช้ใบโหระพาได้ ใส่ไปเลยใส่ตามชอบเลยพี่อ๋อยก็จะใส่หมดเลย เพราะว่าพี่อ๋อยชอบใบกะเพรามากไอ้ใบโหระพามากเลยนะ เดี๋ยวก่อนมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยว ขอผัดดูก่อน ทีหนึ่ง เนี่ย เวลาผัดถ้าใช้สองมืออย่างนี้มันก็จะโอเคนิดนึง เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวพอให้มันสลดนิดนึง ดูซิมันจะ คือผัดแล้วก็กะให้มันดู โอเคประมาณนึงอะเห็นไหมบางทีถ้ามันเยอะไป เนี่ย พอผักมันสลดแล้วมันก็จะดูโอเค เห็นไหม นี่แหละ กะเพราหมู ไข่ดาวนะวันนี้ ราดข้าววันนี้ทานข้าวกล้อง รักษาสุขภาพนิดนึง รู้สึกว่าจะ ใส่ เดี๋ยวพอมันสลดพี่อ๋อยก็จะลงแบบนี้นึงโอเคใส่หมดเลยก็ได้ <coughs> อุ้ยโทษทีนะโทษทีพริกเนี่ย พอเราเริ่ม sorry เดี๋ยวผัดให้ไอ้นี่สลดนิดนึงเห็นมันไหมล่ะนี่ไงพริกเนี่ย แต่มันทำให้เราสดชื่นนะถ้าเราแบบบางทีอย่างเงี้ยเห็นนะ โอ้โหกะเพรา เห็นไหมคะ หิวกันหรือยังเอ่ย เนาะ เนี่ยพี่อ๋อยซีดแล้ว ขอชิมก่อนนะขอชิมนิดนึง ว่ามันโอเคไหมแล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจะปรุงพอดี โอ้เผ็ดจริงๆอ่ะแต่ก็โอเคเผ็ดเผ็ดพอที่พี่อ๋อยทานได้อ่ะเรากะที่เราเผ็ดเผ็ดเราทานได้ น้ำมันหอยนิดนึง โอเคได้ละ นี่ นี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูสวยๆนะ มาหิวข้าวมาทานบ้าน ถ้าหิวข้าวก็มาทานข้าวบ้านพี่อ๋อยนะ โอเคยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจะตักใส่จานให้ดูเลยนะ ตักข้าวก่อน โอ้ยพี่อ๋อยซิด <laughs> ซิดเลย จะตักใส่ เอาข้าวใส่จานก่อนนะแป๊บหนึ่ง รอพี่อ๋อยแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วพี่อ๋อยเสร็จแล้วเนี่ย คือวันนี้จะทานข้าวกล้อง ตักข้าวก่อนนะคะ โอ้ นี่แหละ นี่นึกอยากทานเผ็ดไงพี่อ๋อยก็เลยอยากจะ ลองทำดู แล้วก็ทำเผื่อให้น้องๆดูด้วย นี่นะคะ ข้าว นี่ ตักเลย กะเพรานะคะเดี๋ยวก่อน โอ้โห สงสัย ผัดพอเราทานกลางวันไง เนี่ยผัดพอทานกลางวัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่อ๋อยมีไข่ดาวด้วย โอ้โหวันนี้น่ากินจังเลย วันนี้น่ากินจังเลยเดี๋ยวพี่อ๋อยเอา เดี๋ยว เอานี้ออกก่อนนะ นี่ ขอไข่ดาวหนึ่งใบ สิ ไข่ดาวหนึ่งใบ นี่ไงคะเสร็จเรียบร้อย กะเพรา หมูไข่ดาว โอเคนะคะ รักทุกคนมาทานข้าวกับพี่อ๋อยกันแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วเจอกัน รักทุกคนบ๊ายบายค่ะ วางก่อน